สุสาน บ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์ทุกคนที่ไว้เก็บกระดูกหรือร่างกายของผู้ที่เสียชีวิตเพื่อที่จะระลึกถึง แต่ถ้าสุสานนั้นดันมีกลิ่นอบอวลจากความตายมาจากอดีต หรือมีพิธีกรรมแปลกๆที่สืบทอดกันมา คุณคิดว่าสุสานมีอะไรมากกว่ากระดูกหรือไม่ วันนี้สาระแลนด์จะพาไปดูเจ็ดกรุสุสานที่น่ากลัวที่สุดในโลก ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Leap Castle ปราสาทที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี เป็นที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นปราสาทที่เฮี้ยนที่สุดในไอร์แลนด์ จากเหตุการณ์ที่บรรดาจากลูกหลานตระกูลโอคารอทำการต่อสู้แย่งชิงสิทธิ์ความเป็นผู้นำ เกิดการสังหารหมู่ภายในตระกูล รวมไปถึงมีการค้นพบคุกลับแบบยุโรปยุคกลาง โดยที่คุกลับถูกสร้างให้มีลักษณะเป็นเกาะกลางเหว ด้านล่างจะมีกับดักเป็นหนามแหลม เพื่อป้องกันนักโทษทั้งหลายหลบหนี มีการค้นพบซากกระดูกมากมายนับไม่ถ้วนที่ถมกำอยู่ในก้นเหวนั้น เท่านั้นยังไม่พอ ครั้งหนึ่งระหว่างการซ่อมปรับปรุงสภาพปราสาท คนงานได้เจอถ้ำประหลาดอยู่บนหลังคา เมื่อเข้าไปสำรวจก็ได้พบกับกระบะรถเข็นขนาดใหญ่ถึงสามคัน ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกของมนุษย์ เชื่อกันว่าโครงกระดูกเหล่านี้คือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกไทโอคารอ ชายตาเดียวผู้ครอบครองปราสาทแห่งนี้ทารุณกรรมนั่นเอง ในประเทศอินโดนีเซียมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านโทราจา ได้มีพิธีกรรมที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน คือการขุดศพของคนในครอบครัวขึ้นมา เพื่อทำความสะอาดและแต่งตัวให้ใหม่ ทั้งหวีผม ซ่อมโลงศพ จากนั้นก็พาศพเดินไปยังที่ที่ศพเคยเสียชีวิต และพากลับมายังหมู่บ้าน ตามความเชื่อที่ว่าจิตวิญญาณของคนตายจะต้องกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขา แม้จะเสียชีวิตอยู่ที่ใดก็ตาม ปอมเปอี นครแห่งสุสานใต้ลาวา ที่แต่ก่อนเคยเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าที่มั่งคั่งและสมบูรณ์ จนกระทั่งคริสตศักราช เจ็ดสิบ เก้า ภูเขาไฟวิสุเวียสได้เกิดระเบิดขึ้น ฝุ่นควันหินพัมมิสและก๊าซพิษจำนวนมากถูกพ่นออกมา และเริ่มร่วงลงมาสู่เมืองปอมเปอี ชาวเมืองเริ่มวิตก บางคนรีบหนีออกจากเมือง บางคนไปหลบในบ้าน หรือไม่ก็ไปหลบในสถานที่ส่วนรวม ชาวปอมเปอีส่วนใหญ่เสียชีวิตเพราะหินขนาดใหญ่หล่นใส่หัว แล้วก็ล้มลงจนหมดสติ บ้างก็ขาดอากาศหายใจจนตายในที่สุด หลังจากนั้นนักโบราณคดีได้ทำการเก็บข้อมูลผู้ประสบภัยที่ถูกลาวาทับ และร่างกายที่เน่าสลายไปตามกาลเวลาจนเหลือเพียงกระดูก นักโบราณคดีจึงได้เจาะรูเล็กๆและกรอกปูนปลาสเตอร์ลงไปจนเต็มโพรงมนุษย์นั้น รอให้แห้งแล้วจึงขุดขึ้นมา ทำให้เราเห็นถึงท่าทางสุดท้ายของชาวเมืองหลายคน ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต โบสถ์โครงกระดูกแห่งกรุงปราก สร้างจากกระดูกมนุษย์ราวๆ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน โบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นบริเวณกลางสุสาน มีการสร้างห้องใต้ดินไว้ใต้โบสถ์ เพื่อใช้สำหรับเป็นที่เก็บกระดูกที่มาจากการขุดสุสานตอนก่อสร้างโบสถ์ ต่อมาเมื่อมีการล้างสุสาน กระดูกทั้งหมดที่ถูกขุดขึ้นมา ก็ถูกนำเอาไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินของโบสถ์ กองทับถมกันอยู่หลายร้อยปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ช่างแกะสลักไม้ชื่อแฟกกิ้งริน ได้รับมอบหมายจากขุนนางแห่งตระกูลชวาเซนเบิร์ก ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่เป็นสุสาน ให้ตกแต่งห้องเก็บกระดูกใต้ดินและโบสถ์ เขาเลยถือโอกาสแสดงฝีมือและแสดงความเป็นศิลปิน ด้วยการนำเอากระดูกมนุษย์ที่มีอยู่ใต้ห้องเก็บกระดูก มาใช้ตกแต่งภายในโบสถ์และห้องเก็บกระดูกใต้ดินอย่างวิจิตรพิสดาร สุสานลอยฟ้าที่หมู่บ้านซาดากะ หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ ที่มีการทำพิธีศพที่ค่อนข้างแปลก คือการเอาไปแขวนไว้ข้างหน้าผาสูง ซึ่งพิธีนี้ชาวบ้านเขาสืบต่อกันมากว่า สองพัน ปีแล้ว เหตุผลที่ต้องนำไปอยู่บนที่สูงขนาดนั้น ก็เป็นไปตามความเชื่อที่ว่า ยิ่งแขวนโลงศพไว้สูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ผู้ตายนั้นเข้าใกล้ถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษได้มากขึ้นเท่านั้น รวมไปถึงการป้องกันการขโมยศพอีกด้วย แม้จะไม่ได้มีความสยองขวัญอะไรมากมายก็ตาม แต่เวลาที่โลงเริ่มเก่าและผุพัง จนศพข้างในร่วงลงมา ก็เป็นภาพที่ชวนขนลุกอยู่ไม่น้อย คุกตวงสเลง เป็นสถานกักกันในกรุงพนมเปญ ซึ่งดัดแปลงมาจากโรงเรียน โดยเขมรแดงเรียกว่า Security Prison ยี่สิบเอ็ด หรือเรียกย่อๆว่า เอส ยี่สิบเอ็ด เป็นสถานที่จองจำและทรมานนักโทษชาวกัมพูชา ก่อนจะถูกพามายังทุ่งสังหารเพื่อฆ่าและฝังกลบในคราวเดียวกัน ทุ่งสังหารแห่งนี้ใช้เพื่อกำจัดทั้งศัตรูทางแนวคิด ผู้ที่อ่อนแอจนไม่สามารถทำงานได้ กระทั่งเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่ ก็ล้วนจบชีวิตลงที่นี่ทั้งสิ้น มีหลักฐานพบหัวกะโหลกมนุษย์ที่ถูกขุดค้นพบในบริเวณนี้กว่า แปดพัน ชิ้น รวมทั้งชิ้นส่วนกระดูกอีกมากมายที่ยังไม่ย่อยสลาย เชื่อกันว่ามีศพคนตายที่นี่มากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนที่ล้มตายอย่างทรมาน Catacombs of Paris หนึ่งในสุสานและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศส เพราะอยู่ใต้กรุงปารีส ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีความสวยงามติดลำดับต้นๆของโลก มีส่วนที่เปิดให้เข้าชมได้จริงเป็นอุโมงค์ยาว สอง กิโลเมตร แต่ส่วนที่เหลือไม่ได้ให้เข้านั้นมีความยาวรวมถึงประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบแปด รวมๆแล้วในสุสานแห่งนี้มีศพอยู่ประมาณ หก ล้านศพกันเลยทีเดียว แรกเริ่มเดิมทีนั้น อุโมงค์แห่งนี้ถูกใช้เป็นทางสำหรับขนส่งของเข้าไปในเมือง และยังเป็นเหมืองหินปูนด้วย แต่เนื่องจากเมืองปารีสขยายตัวอย่างรวดเร็ว จำนวนคนตายก็เพิ่มมากขึ้นทุกปี จนขาดแคลนพื้นที่ฝังศพ ทางการปารีสจึงต้องใช้พื้นที่ในอุโมงค์และพื้นที่ในเหมืองเป็นพื้นที่เก็บศพแทน จากนั้นศพจำนวนมากก็ถูกลำเลียงลงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นโครงกระดูกมหาศาลจนถึงปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ็ดกรุสุสานที่น่ากลัวที่สุดในโลกที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นข้อมูลตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นคนชอบฟังเรื่องแนวนี้แล้วเราก็เพื่อนๆสามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สาระแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ